สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะคะ ช่วงนี้ถ้าเราไปเดินตามห้างสรรพสินค้าค่ะ เราจะพบว่าโอมีร้านอาหารมากมายนะคะ ตอนนี้กำลังทำโปรโมชั่นเป็นกลยุทธ์ในการตลาด มีร้านใหญ่ๆเกิดขึ้นเยอะ ร้านเกาหลี ร้านญี่ปุ่นน่าจะเป็นปิ้งย่างนะโหเพียบเลย แล้วมันจะมีร้านอาหารร้านหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็ทำโปรโมชั่น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะ เขาบอกว่าซื้อหนึ่งหม้อแถมหนึ่งหม้อ ถ้าเป็นคุณ คุณจะเข้าไหมคะ โอ้แล้วเมนูหน้าร้านนะ ก็ให้ภาพเห็นชัดเจนเลย หม้อนี้เป็นแบบนี้ ถ้าซื้อหนึ่งหม้อแถมหนึ่งหม้อ ราคาหม้อนั้นประมาณสามร้อยบาทค่ะ โอ้ ถ้าเราเห็นเนาะสามร้อยแถมอีกสามร้อยก็น่าจะคุ้ม วันนั้นเนี่ยออกกับเพื่อนๆ ก็ไปที่ห้างแล้วก็ไปที่ร้านนี้นะคะ แล้วก็ยืนดูเมนูนี้แล้วโอ้โหน่าสนใจ ก็เลยในที่สุดเราไปกันหกคน เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทานอาหารร้านนี้ เมื่อเข้าไปนั่งนะคะ โอ้โห เราประทับใจมาก พนักงานเสิร์ฟบริการอย่างดีเยี่ยม โอ้โห ดูแลอย่างดี รับอะไรไหมคะ เราก็สั่งหนึ่งหม้อ มันก็แถมหนึ่งหม้อจริงๆ เมื่อเราทานไปเรื่อยๆ น้ำซุปเราหมด แหม เขาก็บอกว่าเติมได้นะพี่ น้ำซุปเติมได้ไม่อั้น เราก็สั่งน้ำซุปเพิ่ม เขาก็ดูแลเราอย่างดี เติมน้ำจ้งน้ำจิ้ม เสิร์ฟน้ำอะไรต่างๆนานา เรายังคุยกันในโต๊ะอาหารเลยนะว่า เฮ้ย ร้านเนี้ยบริการเจ๋งอะ สุดยอด แบบพนักงานมี service mind มาก กับร้านอื่นเนี่ยแทบจะเรียกเนี่ยแทบจะไม่มา แต่ร้านนี้เนี่ยขนาดไม่เรียกนะ เดินผ่านไปผ่านมาก็แวะ ก็ถามไถ่ว่าอาหารเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม ได้ครบไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขณะที่เราทานไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบเออ มันน่าจะไม่อิ่ม ก็เลยสั่ง option บางอย่างเพิ่มเติม สั่งผักเพิ่ม สั่งหมูเพิ่ม สั่งลูกชิ้นเพิ่ม สั่งไปสั่งมามันก็กระจุกกระจิกกระจุกกระจิก และในที่สุดการกินของเราก็อิ่มหมีพีมัน หนึ่งชั่วโมงเราก็กินกันอย่างเปรมปรีค่ะ เช็คบิลค่ะ ในที่สุดใบเสร็จก็มาค่ะ ออเป็นคนรับใบเสร็จกับมือ เมื่อเห็นใบเสร็จปุ๊บ อึ้งไปสามวิค่ะ เพื่อนบอกว่าเท่าไหร่ จำได้ไหมคะ สั่งหนึ่งหม้อ แถมหนึ่งหม้อ มันน่าจะจัดอยู่ประมาณสักหกร้อย ก็คือราคาที่ฟิก เออ เราสั่งอะไรเพิ่มเติมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อย แล้วหกคนนะหารกันก็อยู่ที่ร้อยกว่าบาท ไม่น่าเกินกว่านี้ ออดูที่ total ค่ะ รวมยอด แต่ก่อนถึง total มองขึ้นไป มีอะไรก็ไม่รู้อีกประมาณสองร้อยบาทก่อนถึงยอดยอดเงินรวม
โอ้
Service Charge สิบเปอร์เซ็นต์ tax อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอยู่ที่ สองร้อย บาท นั่นสิ่งที่เราคิดนะคะว่าเรากินคุ้มเนี่ยมันไม่คุ้มแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ว่าเฮ้ยค่าบริการ สิบเปอร์เซ็นต์ มิน่าเด็กเสิร์ฟเนี่ยดูแลเราอย่างดี สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นของเด็กเสิร์ฟแน่นอน โอ้โห ไม่เคยเจอเด็กเสิร์ฟร้านไหนนะ มีความกระตือรือร้น active ดูแลลูกค้าเยี่ยงโรงแรมห้าดาวเลย แล้วเราก็ต้องจ่าย สองร้อย บาท ฟรีๆไป วันนั้นสิ่งที่เราคิดว่าคุ้มค่ะ ไม่คุ้ม งั้นค่าจ้างของความไม่รู้ของเรา ก็คือเสียเงินฟรีๆ นอกจากค่าอาหารไปอีก สองร้อย บาท แต่ในฝ่ายวิญญาณนะคะ ถ้าเราเป็นแบบนี้นะคะ เราอาจจะบอกว่าชีวิตของเราไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่ค่าจ้างค่าจ้างของความบาปในฝ่ายวิญญาณนั้นก็คือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่ หก ข้อ ยี่สิบสาม เราคงไม่อยากเสียอะไรฟรีๆ เรายังไม่อยากถึงความตาย ฉะนั้นดูแลชีวิตตัวเองให้ดีๆนะคะ อย่าหลงกลในสิ่งที่เราเห็น และวันนี้รายการ Cereal ใส่ไข่คงจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ สวัสดีค่ะ